สวัสดีค่ะเพื่อน
Yo me voy.
สวัสดีเพื่อนๆวันนี้วันเสาร์มาเดินตลาดนัดนะคะ ประเทศสเปนนะคะ ชนบทนะคะ ประเทศสเปนนะคะ วันนี้วันเสาร์ก็จะมีคนเดิน เยอะเลย
No,
มา
yo, tú, yo no te conozco.
มากับพระเอกนะ มาเดินดูตลาดนัดนะทุกคน คนไม่เยอะหรอกเพื่อนๆ แต่มีเสื้อผ้านะ เสื้อผ้าหน้าหนาว เดี๋ยวให้ดู นี่ เสื้อผ้าตลาดนัด เสื้อผ้าหน้าหนาว แต่ว่ามันไม่ค่อยหนาวหรอกทุกคน ดูตลาดนัด ตลาดนัดบ้านฝรั่งนะคะ บ้านฝรั่งก็จะประมาณนี้ ให้ดู มีตลอดทั้งปีนะ มีทุกวันเสาร์ วันเสาร์ก็จะมีตลาดนัดมาตั้งเนี่ย หน้าร้อนก็จะเสื้อผ้าหน้าร้อนเนาะ นี่ดูใบไม้เปลี่ยนสีนะ เห็นไหมสวยไหม ตลาดนัดเสื้อผ้าวันเสาร์ก็จะมีตลาดนัดผลไม้นะ แต่ว่าตลาดนัดผลไม้มันอยู่อีกที่หนึ่ง นี่ไปดูตลาดนัดนะคะ นี่เสื้อผ้า ชุดนอนนะ ชุดนอนก็จะประมาณนี้ พระเอกไม่ยอมเข้ากล้องนะทุกคน ไม่ยอมเข้ากล้องเราเข้ากล้องของเราคนเดียวนะคะ เสื้อผ้า ก็จะมีตลาดนัดเฉพาะวันเสาร์ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็ไม่มี ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน บ้านนอกนะคะ บ้านชนบท ไม่ได้อยู่ในเมืองนะคะ จะประมาณนี้แหละ นี่เป็นใจกลางหมู่บ้านนะทุกคน เห็นไหมตึก เริ่มประดับไฟคริสต์มาสเลย เริ่มติดแล้ว พระเอกก็ไม่ยอมเข้ากล้องนะทุกคน อันนี้ร้านซื้อร้านหวยนะคะร้านลอตเตอรี่เห็นไหมเป็นซุ้มอยู่นะ เป็นซุ้มอยู่ตรงนั้น แต่ไม่มีคนขายนะวันนี้มีเรา คนพิการเนาะ ร้านลอตเตอรี่คนพิการ ให้ดูนี่ อันนี้ร้านลอตเตอรี่คนพิการแต่ไม่มีคนขายนะเห็นไหม ไม่มีคนขาย คนซื้อมีแต่คนขายไม่มีดูตลาดนัดไอ้ตรงเนี้ย เห็นไหม ที่เป็นสีแดงๆหลังคาสีแดงๆซุ้มสีแดง อันนี้คุยนะคะเพื่อนๆ3 ยูโร 4 ยูโร 2 ยูโรเนาะเนี่ยร้านนี้จะชอบ เสื้อผ้าแฟชั่น เนาะ อันนี้ก็จะเป็นจุดศูนย์กลางหมู่บ้านนะ นี่ จุดศูนย์กลางหมู่บ้านนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมาก เป็นบ้านนอกนะ คนไม่เยอะ ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้านะเธอ <laughs> บ๊ายบาย